สวัสดีค่ะคุณเป็นคนหน้าคาแย่
วันนี้หนูมาเล่นกับใครคะ
นี่สัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับเลยเออโหสวยมาก
โอเค
สีวิ่งงานดวงนี้เหมือนน้องเซนใช่ไหม
ต้องให้มันเป็นแบบ
เป็นตื่นใช่ไหม
ค่ะ
เขาพูดมาเป็นตื่นใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่ โอ้ย
ร่วงเลย
เก็บให้หน่อย
น้องจะมาเสียหายไหมเนี่ย
เสียหาย
ไม่เราเล่น
มันต้องเรียงวางขั้นสลับกันแบบนี้
ลมกัน
แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ที่ปิงปิงทำถูกต้องนี่เจนต้องดูแม่ลูก
หนูทำเป็น
ของน้องเซนดีกว่า
เฮ้ยรถเหรอ
การรถ มันต่อเป็นรถ
โอเคเก่งโหพี่
ที่
แม่จะดึงอันแรกออกก่อนนะ
แต่เดี๋ยวข้างบน
สลับกันดึงนะคะปิงนั่งปิง
นี่
ในช่างบ้าน
นั่งเดี๋ยวไม่เห็น
นี่พี่ปิงปิงเจนดูโอเคค่อยๆดึงออก
เย่เห็นไหมเก่งจังเลย
ก็ไปต่อข้างบน
น้องเซนหยิบอันไหนออกมาก็ได้แต่น้องเซนต้องค่อยๆค่อยๆ
อ่ะน้องเซนหยิบ
อันนี้บ้านนี้ก่อน
นะลูก โอ้โอ้โอ้ อ่ะเซนหยิบโอเคอ่ะแม่ดึงออกให้แล้วโอเค
เย้
เก่งจังเลยลูก
เราไป วางต่อข้างบนด้วย
ในช่างบ้าน
จริงเหรอ อ๋อใช่ใช่
น้องเคยเห็น
สร้างบ้าน น้องเซนจะสร้างบ้านแล้ว
อ่ะมาปิงปิงกับน้าทรายแล้วแหละ
ขนม ที่บ้านบอกว่าห้ามดึงชั้นหนึ่งชั้นสอง
จริงเหรอ
ห้ามดึงชั้นหนึ่งชั้นสอง
โอเค น้าทรายดึงชั้นนี้ก็ได้ เจ๋ง
เราก็ดึงชั้นนี้ง่าย
เอาบ้านน้องเอ็นพัง
พัง
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
น้อยไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ว่า
ล้มแน่ๆล้มแน่
ไม่เอา
โอ้มีการดึงกลับเลย
เอ้าแล้วกุ้งจะเดินขึ้นมาทำไม
บ้านน้องเซนเสร็จแล้ว
สวัสดีคุณลุงหน่อยลูกสวัสดี
เออนะคะ
สวัสดีค่ะอุ้ยฝาแฝด
ขอแฝดเขาปิ๊งอยากมีแฝดเลยจัดให้เลยวันนี้ แฝดสอง
บ้านน้องเซนพังเลย
ค่ะ